เป็นเรื่องของเจ้าอาวาสวัดช่างเหล็กค่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นใจหรือว่าจะยังไงดีนะคะ คุณผู้ชมช่วยฟังข่าวนี้กันหน่อยก็แล้วกัน เจ้าอาวาสวัดช่างเหล็กท่านรับสารภาพว่าพลาดพลั้งนะคะ หลังจากที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่อลวงให้โชว์อนาจารผ่านวิดีโอคอลและท่านเนี่ยก็ถูกรีดเงินนะคะ กว่า 120,000 บาท คณะสงฆ์ก็ลงโทษตามวินัยพ้นโทษแล้วนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงให้โอกาส ขณะที่พระอุปัชฌาย์เองนะคะ บอกว่าทำผิดจริงแต่ไม่ถึงขั้นปาราชิกค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานที่วัดช่างเหล็ก ตำบลช่างเหล็ก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บรรยากาศภายในวัดเป็นไปอย่างตึงเครียดค่ะ หลังจากที่มีข่าวคลิปฉาวของพระครูประทีปวัชราภรณ์เจ้าอาวาสวัดช่างเหล็ก และเจ้าคณะตำบลบ้านกลึง ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กว้างขวาง พระครูสุวัฒน์บุญโยภาสค่ะ เจ้าคณะอำเภอบางไทรพร้อมด้วยคณะสงฆ์ฝ่ายปกครอง เดินทางมาสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็ชี้แจงต่อประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจ พร้อมเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องเก่านะคะที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาต้นปีค่ะ โดยเจ้าอาวาสเนี่ยยอมรับสารภาพว่าทำผิดจริง และเข้าสู่กระบวนการปลงอาบัติ รวมไปถึงอยู่ปริวาสกรรม ครบตามวินัยสงฆ์ถึง 3 ครั้ง พระครูใบดีกานพรัตน์ภาคพิทธเจริญ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางไทรกล่าวย้ำว่า กรณีนี้ไม่ถึงขั้นปาราชิกค่ะ แต่เป็นอาบัติสังฆาทิเลศซึ่งมีบทลงโทษตามพระธรรมวินัย และเจ้าอาวาสได้พ้นโทษแล้วตามกระบวนการ ขณะที่การแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลก็เกิดขึ้นหลังจากผ่านกระบวนการพิจารณาเรียบร้อยแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างการชี้แจง มีชาวบ้านส่วนใหญ่ แสดงออกว่าพร้อมให้อภัย แล้วก็ให้เจ้าอาวาสนั้นทำหน้าที่ต่อ แต่ขณะที่บางรายยังคงไม่เห็นด้วยนะคะ เกิดการโต้เถียงกันเล็กน้อย แต่ไม่มีเหตุรุนแรง พระครูประทีปวัชราภรณ์เปิดใจ ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดจากหญิงสาวค่ะ เขาใช้โปรไฟล์เป็นแม่ค้าขายโดนัท แล้วก็ทักมาทาง Facebook ตีสนิทนะคะ ล่อลวงให้อาตมาเนี่ยโชว์อนาจารผ่านวิดีโอคอลจากนั้นก็ถูกข่มขู่เรียกเงินรวมกว่า 120,000 บาท รู้สึกผิดอย่างยิ่งค่ะ สูญสิ้นความดีที่สั่งสมมานานกว่า 30 พรรษา แล้วก็ได้เข้าสู่กระบวนการทางสงฆ์แล้ว พร้อมกับกล่าวว่าหากเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกนะคะ อาตมาเองจะยอมแขวนคอตายต่อหน้าโบสถ์เพื่อชดใช้ความผิดด้วย ทั้งนี้มีการประสานกับตำรวจดำเนินคดี แต่ก็พบว่าเป็นขบวนการ call center ที่ใช้วิดีโอปลอม แล้วก็โอนเงินไปยังประเทศเพื่อนบ้านทำให้ไม่สามารถติดตามจับตัวผู้กระทำผิดได้ พระครูประทีปยืนยันว่าจะตั้งสติปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด และจะไม่ให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ขอโทษต่อญาติโยมทุกคน และเสียใจแล้วก็ผิดหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ